โอเคค่ะทุกคนเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 9 กันนะคะ เรามาดูโจทย์กันก่อนเลยนะคะ ก็คือให้ a b c x และ y เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าถ้า a น้อยกว่า b แล้ว a กำลัง3น้อยกว่า b กำลัง3อันดับแรกเราก็จะมาเขียนการพิสูจน์ แล้วก็เราจะให้อะไร ให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ a และ b เป็นจำนวนเต็ม เราจะใช้การแย้งสลับที่นะคะ เราก็จะสมมุติ a กำลัง3มากกว่า b กำลัง3 a กำลัง3มากกว่า b กำลัง3นั่นคือเราจะเขียนในรูปอย่างนี้ก็คือ a กำลัง3ลบ b กำลัง3ตามบทนิยามที่เราเคยบอกกันไปแล้วนะคะ ข้างต้นก็คือ a กำลัง3ลบ b กำลัง3เป็นจำนวนนับ a กำลัง3ลบ b กำลัง3เป็นจำนวนนับ อ่ะเราก็สังเกตได้ว่า a กำลัง3ลบ b กำลัง3มันอยู่ในรูปของอะไร ผลต่างกำลัง3เราจะเขียนได้ว่า เนื่องจาก a กำลัง3ลบ b กำลัง3เขียนในรูปของผลต่างกำลัง3จะได้ว่า a ลบ b คูณอยู่กับ a กำลัง2บวก ab บวกอะไร บวก b กำลัง2โอเค ซึ่งยังไง มันยังไง มันเป็นจำนวนนับเหมือนกัน เราจะเขียนได้เป็นรูปนี้ มันเป็นจำนวนนับ อ่ะ และ a กำลังสองเนี่ย บวกกับ ab บวก b กำลังสองเป็นยังไง เป็นจำนวนนับ แสดงว่าอะไร a กำลังสองบวก ab บวก 2b เอ้ย บวก b กำลังสองมากกว่า 0 โอเค จะได้ว่า a ลบ b ยังไงเราเหลือ a ลบ b ใช่ไหม a ลบ b เป็นจำนวนนับเหมือนกัน a ลบ b เป็นจำนวนนับ แสดงว่า a มากกว่า b โอเค a มากกว่า b ใช่ไหม ดังนั้น นี่เรารู้แล้วว่า a มากกว่า b เราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว เราก็มาสรุปว่า ดังนั้นถ้า a กำลังสามมากกว่า b กำลังสามแล้ว a มากกว่า b แต่ว่านี่เราทำการแย้งสลับที่ เราก็จะสรุปโดยการแย้งสลับที่ก็คือจะได้ว่า โดยการแย้งสลับที่ จะสรุปได้ว่า อะไร สรุปได้ว่า ถ้า a น้อยกว่า b แล้ว a กำลังสามน้อยกว่า b กำลังสามค่ะทุกคน โอเค เก่งมากค่ะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยสำหรับการทำแบบฝึกหัดข้อที่ 9 นะคะ เก่งมากเลยค่ะทุกคน